สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เว้นก็เก่งแล้ว
คนบ้าเห็ดตั้งอโลดตั้งอโลด
เก่งแล้วกินเบิดเลย
แล้วเขาก็ตักน้ำหมอแล้วนี่ก็ตักน้ำหมอคือกันล่ะ
สาธุเนาะ
ว่าเป็นว่าโอ้ยคอยให้คอยเอามาไปสิบถุงคอยบ่เอามา
บ่หมายถึงจะกินเว้นจะเก่งจะเก่งกินเบิดเลย
บ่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 ว่าหลายคน
จะที่บ่อยากเข้า
กินแต่ นั่นกับญาติดีอายกับพอแห้งแหละ
ใคร
เราเบียร์จ้าผู้ใดละญาติเขา
บอก
พอมันก็มา
ตอนมาคือฟัน
อืมเขาเซิร์นมา
ใหญ่อายบ่บอกว่าบอก
ญาติดีอาย
เขาบอก
เรายังว่าว่าอีอายคือบ่เซิร์นเจ้ามามือขึ้นเพื่อนไหมเราว่า
บอก
คอยคือสีสโลปเจ้าแห้งแท้ว่ะ
บอก
อืม แต่แล้วมันไม่ได้บอกว่าจะมาได้ยายว่ะ
เรื่องที่มาท่านก็ได้ งานมันหลาย มันเราอยู่ น้องมึงเราไปหาเจ้ากูได้ไปไปมีเวลาหรอก
มันไม่หาหรอก
มีเวลาใส่บาตรอยู่ เราต้องใส่บาตรอยู่ ไปตัก ไปตักอาหารใส่จาน มันนั่งคุยมัน ตอนหลังตัวเขาเจ้า
อยู่ไหน
เทไปแล้วเรื่อยๆแล้วเอาสิใส่เต็มนี่แหละ
มันไม่กินของหวาน
ใส่เบิดเอาโพะหนาไปพุ่นละ
อาคนให้เอาไปไปสิบถุงบ่บ่บ่มา เราไม่ยังหรอวะ
แซ่บเลยเหรอ โอเค
เต็มหม้ออยู่
มาดิ
เราไม่คอยไปกินของหวาน เขาเรียกล้างถ้วย เจ้าอายมันเทเราตีเจอเรือเครื่องแก้วเครื่องแก้ว
โอ้
หาเป๊กตึมเลยคอย
อยาก
เบียร์อีกบัดนี้ แสดงว่ามิวนิกนอนแล้วเลยไปมาก
เออ สิบโมงไปเนาะ
เจ็ดโมงแต่เนี่ยทุกวัน มาดามอยู่คุณแล้วตอนนี้
งาน
เอ็นอยู่
เนาะ
ป้าก็ล้างถ้วย กับหนูล่ะ
บ่
อืมเปิดเพลงกินก็เต้นอยู่ เราจะมาบุบุ
มาดอก เอาบัง มันจะนั่งเตียงเลย
ล้างถ้วยแล้วแล้ว ต่อยกันล้างไปแล้ว เก้าองศาบ่มันนี่
เช้าอยู่ไหน
บ่
ตอนที่ห้าเช้าอยู่ไหน บ่ ตอนนี้แจ็คเปิดขึ้นแล้วนะ
ตื่นตีสี่ หนึ่งเขา หมดสวน ล้างกุ้งแล้วน่าจะเอากุ้งล้างกุ้ง ไว้ขา
ก่อน
ข้าวตำล้างมะกอก
ค่ะ
คือบ่พอกัน
จีเรา
เดี๋ยวมาเสีย มานี่บ่
ดูตะลุ ดูเขาแต่ตะลุวันนี้นะจะรับเลย
จะโทษ เจ็บไหม
นี่จะ เดี๋ยวว่าตาม
คือมาหอม
มาเสีย มาปูด้านสิ ตามกันตรงนี้เลย เรียกปูด้าน อย่างเปลี่ยนเปลี่ยนคนเลย
กำลังจะไม่มีใครทำเยอะ จะคนเลย ออกตอนนี้
อืม
เงินมาหา อันนี้เขาไม่ได้เห็นคือก้อย ไม่ได้คือก้อยพิเศษ
แพงอ่ะ
อันนี้ไม่มี
ดูว่า แช่ปูนกินนุ่มเลย แช่ปูนมันเละแต่มันเสื่อมกัน แต่กะทิดี มันนัวกันกระท่อม
มันต้องตามไปที่
ว่ากระท่อมไปแพ้มันหรือเสื่อมกระท่อมนะถ้ามันกระท่อมเละนะ ของเอาไปกินเองเด้ มันเละไปแต่มันเอาตักกินเลย มันไม่ใช่น้ำคุณทำ แล้วก็ก็ที่ ไปเที่ยงแล้วไปกินข้าวต่อ
เออ
ข้าวไม่ได้ดิ
หิวก็กินบ่หิวก็
ว่าได้กินข้าวไม่ได้ดิ
ก็ว่าสีขาวเมื่อวานนี่บ่แม่นกอคอจังเว้าอยู่ จักเขาอีหยัง
ก็ยังนั่งเลย
จักยาก็เว้ากอคอเนาะข้อยก็บ่จักคือกัน
อืม
เราว่าเขากอคอเราว่า ข้อยเบิ่งเม็ดเขามันบ่แม่น ข้าวตอกข้าวต้มมันล้นเรืออยู่
เจ้าลังสินเนาะ
เลือกกินเลือกใส่เนาะ เฮ็ดหยังไอ้ขาดแค้นก็บ่แม่นเนาะ
ทำไมเกือบสีแดงนี่
เอาไปให้แม่ฟ้า
ไม่ว่าอะไรนี่บ่ ไม่ได้ทิ้ง
ใส่ได้ใส่ได้
ไม่ได้ทิ้งเรา
เบิ่งอื้อน้องเกิบค่ะ นี่คือลูกแบบ
อืม มาพี่เลย
บอกเขาจักรยานจะคล้องเอานี้กันล่ะ จักรยานเอานี้โลด เชื่อไว้เห็นยังเกะกะ ฝนจะได้มันก็บ่มีดอกฝนนะ
ไม่มีฝนหรอกหมดฝนแล้ว
อืม ว่าจะได้นี่ถ้ามีรถกระบะก็คือไปวางนอนเด้อข่อยว่าข่อยเบิ่งน่ะคือเสือไว้นอนกอดแล้วข่อยว่า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ